สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอแมลง มันชื่อว่าแมลงมาลีค่ะ ตัวการสำคัญของต้นทุเรียน แมลงชนิดนี้สิกัดกินบริเวณลำต้น บริเวณลำต้น บริเวณกิ่งอ่อนๆ กัดกินต้นทุเรียนนี่ก็จะหักค่ะ พวกกิ่งอ่อนกิ่งอิหยังที่มันไปจับ มันก็ค่อยกัดกินไป มันจะหักค่ะ เป็นตัวการสำคัญเลยค่ะนี่ เป็นศัตรูตัวฉกาจของต้นหมากทุเรียน นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แมลงมาลีพอดีจะมากินน้ำ มันจับอยู่แก้วน้ำพอดีค่ะ ก็เลยจะถ่ายให้เบิ่งช่วงนี้ เป็นช่วงของหน้าฝนเนาะค่ะ แมลงก็จะมีหลากหลายชนิด ลักษณะก็จะเป็นจุดๆ สีเหลืองแบบนี้แหละค่ะ ตรง เขาเรียกว่าหยัง ตรงหนวดมันติค่ะ จะเป็นสีดำๆ เป็นผู้อ่อนๆ เป็นขนอ่อนๆ ค่ะ ขนอ่อนสีดำๆ นี่ค่ะ ลักษณะแข้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แหลมๆ นี่ แหลมๆ แข็งๆ แบบนี้เลยค่ะ โตมัน ศัตรูตัวฉกาจค่ะ ของต้นหมากทุเรียน ต้นทุเรียนผู้ใดปลูกใหม่อ่อนๆ ใบกำลังเขียวนี่ของชอบของมันเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเห็นแมลงชนิดนี้อยู่ใกล้ต้นหมากทุเรียนของเฮา ให้กำจัดทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นต้นทุเรียนของท่านสิตาย ก็บ่ถึงกับตายค่ะ แต่ว่ามันจะกินยอด ยอดสิหักหมดค่ะ กัดกินจนถึงไส้ใน จนถึงเนื้อลึกๆ ของกิ่งทุเรียนเลยเด้อค่ะนี่ แมลงชนิดนี้เพราะว่าฟันมันแหลมคมค่ะ มันจะกัดกิน โดยที่เฮาบ่รู้ตัวค่ะ มันจับแล้วมันก็กัดกินไปเรื่อยๆ ทำให้ต้นทุเรียนเป็นแผลลึก แล้วก็ทำให้หักได้ค่ะ กิ่งของทุเรียนของเฮาก็จะหักลง สุมาสิฟื้นโต ตั้งโต แทงยอดใหม่ก็ใช้เวลาโดน เพราะฉะนั้นต้องกำจัดค่ะ แมลงมาลีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะถ่ายให้เบิ่งลักษณะของแมลงมาลีแค่นี้ก่อนค่ะ